พูดถึงคาราเมลมันเกิดได้สองอย่างครับ
ครับ
เกิดได้จากอ่าม้าทอง ม้าทองผสมเข้าซากุระ
ได้ครับพี่
พี่พีสวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่
บ ตอนนี้แฟนๆของเราอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับปลาบอลลูนซากุระฮะพี่พีพอจะให้คำแนะนำได้ไหมครับให้ข้อมูลได้ไหมครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคฮะอ่าก่อนอื่นเลยนะฮะผมอยากทราบว่าเอ่อทำไมถึงเรียกบอลลูนซากุระครับ
อ่าอันนี้เราจะเรียกอิงตามต้นสายจากฟิลิปปินส์ครับเพราะว่าสีซากุระครับหลักๆเลยเราจะใช้การนำเข้าพ่อแม่จากฝั่งฟิลิปปินส์มาทำครับ
อ๋อพ่อแม่นำเข้าจากสายฟิลิปปินส์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้เอ่อปลาบอลลูนซากุระเนี่ยฮะเขามีกี่ประเภทเหรอครับ
อ่าซากุระหลักๆอ่าถ้าสมัยก่อนจะมีซากุระตาแดงซากุระตาดำครับแล้วก็ตอนเนี้ยตอนเนี้ยก็ยังตาแดงตาดำเหมือนเดิมแต่มันจะเพิ่ม pattern เป็นซากุระสปอร์ตซากุระคาราเมลแบบนี้ครับพี่
อ๋อซากุระสปอร์ตแสดงว่า อ่าแค่นอกจากตาแดงตาดำเนี่ยซากุระสปอร์ตซากุระคาราเมลเนี่ยมันหมายถึงลายและสีถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อถึงลายและสีแล้วอย่างแล้วอย่าง เอ่อผมอยากทราบว่าอย่างอย่างอย่างลายลายและสีนะครับเขาแบ่งกันมีทั้งหมดกี่ประเภทเหรอครับ
ครับ อ่าเฉพาะของซากุระใช่ไหมครับ
ใช่ครับเฉพาะของซากุระครับ
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นกลุ่มตาดำตาดำก็จะมีอ่าซากุระบ้างก็จะเป็นบ้างบ้างก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียกแค่ซากุระเฉยๆ
บ้าง อ่า
แต่ถ้าซากุระสปอร์ตมันก็จะเป็นซากุระที่เป็นจุดๆแล้วก็ช่วงหลังเหมือน
หมายถึงลาย
ใช่ครับช่วงหลังมันจะมีอ่า ซากุระคาราเมลอะครับบ้างมันจะเป็นน้ำตาลไหมแต่เป็นตาดำใช่ครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้วส่วนใหญ่เนี่ยโดยปกติปลาซากุระเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองกับสีส้ม คาราเมลเนี่ยมาใหม่คือออกไปทางน้ำตาล
อ่าใช่ครับ อ่าบ้างบ้างเขาจะออกน้ำตาลไหมครับ
ถูกบ้างก็จะลายเป็นสีน้ำตาลอ๋อสีน้ำตาลไม่
ใช่ครับแล้วก็ตัวจะมีพื้นขาวหรือบางทีก็อาจจะพื้นออกแดงออกทองแล้วแต่ต้นสายครับ
อืมแล้วสีไหนลายไหนที่แบบเป็นที่นิยมของผู้คนมากที่สุดครับ
ใช่ครับ อืมในกลุ่มซากุระใช่ไหมครับ
ใช่ครับในกลุ่มซากุระ
อ่าถ้าถ้าณปัจจุบันเนี้ยจะเป็นซากุระคาราเมลครับ
ซากุระคาราเมลอะฮะ
ใช่ครับจะต้องเป็นคาราเมลที่แบบออกเนื้อขาวครับ
เนื้อคือตัวตัวน้องขาวแต่ลายเป็นคาราเมล
ใช่ครับลายเป็นคาราเมลอ่าบ้างน้ำตาลไหมครับ
บางน้ำตาเอาแต่ตัวพื้นน้องเป็นสีขาวแล้วก็เป็นอ๋อบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อแล้วอย่างนี้พูดถึงมันมีวิธีการเพาะพันธุ์หรือการเลี้ยงยังไงไหมฮะที่จะให้น้องออกมาเป็นเป็นลายคาราเมลอย่างนั้นนะฮะ
อืมอันดับแรกคือคือถ้าพูดถึงคาราเมลมันเกิดได้สองอย่างครับ
ครับ
เกิดได้จากอ่าม้าทอง ม้าทองผสมเข้าซากุระแล้วก็เกิดได้จากอ่าซากุระปกติครับผสมกันไปผสมกันมาแล้วมันหลุดออกมาครับใช่แล้วทีเนี้ยถ้าเราอยากให้ออกลูกมาเหมือนเดิมอ่ะให้เราเก็บพ่อกับแม่ที่อ่าสีใกล้เคียงกันนะครับเข้ามาผสมกันแล้วก็อ่าเป็นการไล่สายเลือดนะครับประมาณสักสามรุ่นครับ
อ๋อ โอ้สามรุ่นเหรอฮะ
แล้วก็ใช่ครับสามรุ่นหลังจากสามรุ่นนะแนะนำให้มีการอ่าไขว้สายก็คือ ให้หาสีเดียวกัน pattern เดียวกันจากบ้านอื่นมาเข้าเพื่อไม่ให้เลือดชิดเกินไปครับเพราะว่าถ้าเลือดชิดเกินอ่ะอ่ามันจะมีปัญหาในการทำรุ่นหลังๆก็คือเขาอาจจะเป็นหมันก็ได้หรือว่าเขาอาจจะออกลูกมาแล้วลูกเขาตายยกคอกแบบนี้ครับใช่ครับ
อ๋อ อ๋อครับผมแล้วอย่างเคล็ดลับในการเพาะพันธุ์นะฮะเคล็ดลับในการเพาะพันธุ์นี่เราจะต้องเตรียมตัวน้องเขายังไงอะครับ
ใช่ครับ อ่าเตรียมตัว อาจจะดูที่ความแข็งแรงครับแล้วก็ดูที่โครงสร้างปลาครับอาอาจจะต้องแบบดูไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปสำหรับตัวเมียนะครับสำหรับตัวผู้ก็อาจจะต้องดูเป็นตัวที่เป็น short body อะครับอ่าแล้วก็อาจจะมีกระโดงสูงนิดนึงเพื่อที่จะอ่าเป็นทรงประกวดครับเพราะว่าตอนนี้อ่าในไทยเราก็มีการประกวดปลาบอลลูนแล้วด้วยครับ
อ๋อมีการประกวดแล้วอย่างสมมติว่าอย่างเรื่องจำนวนตัวผู้ตัวเมียที่ที่ที่ผมทราบมานี่มีผลไหมฮะว่าเวลาจะผสมพันธุ์เนี่ยคือแบบว่าต้องมีน้องตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ นี่ครับมีอาจจะเป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสามตัว
อ๋อหนึ่งต่อสามตัวผู้หนึ่งตัวเมียสามนะครับ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วการให้อาหารระหว่างผสมพันธุ์นะฮะ
การให้อาหารระหว่างผสมพันธุ์ให้ได้ปกติเลยครับแต่ทีเนี้ยอา ถ้าสมมติแม่ปลาเขาเป็นลักษณะท้องแก่ผมจะไม่แนะนำให้เราอัดอาหารเพราะว่าปลาบอลลูนจะไม่มีกระเพาะอาหารคือเหมือนเขากินเข้าไปแล้วถ้าถ้าเขากินเข้าไปเยอะเกินนะครับตัวลำไส้เขาขยายปุ๊บมันจะไปดันดันไอ้ตรงไข่เขามันจะมีผลให้เขาจุกไข่ใส่ได้ครับ
โอ้โหข้อมูลครบถ้วนแม่นยำมากขอบคุณขอบคุณพี่พี่พีมากนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ
ใช่ ใช่ครับ ครับพี่
แทรกอ่าสำหรับช่องทางการติดต่อของพี่พีนะเพื่อเดี๋ยวยังไงติดต่อมาได้นะครับแล้ว